Roll on กลิ้งท้าโจทย์ เกมนี้เราจะต้องวางไม้กั้น เพื่อทำให้ลูกบอลไหลลงไปด้านล่าง ตามช่องที่โจทย์กำหนดให้ได้ ในเกมจะมีระดับความยากให้เลือกเล่นทั้งหมด สี่ ระดับ เริ่มเกมก็ให้เราเลือกโจทย์ที่ต้องการเล่นมาหนึ่งใบ แล้วเสียบเข้าไปในตัวกระดาน พอเสียบเข้าไปเสร็จเราก็จะเห็นรูปลูกบอลที่อยู่ด้านบนแบบนี้ มันคือการบอกจุดตั้งต้นว่าลูกบอลของเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน ให้เราเอาลูกบอลมาวางตามจุดที่โจทย์กำหนด ถัดมาก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกสีขาวตามด้วยขีดสีสี ซึ่งขีดสีสีนี้ก็คือชิ้นไม้กั้นที่เราจะได้ใช้ในตานี้ อย่างเช่นด่านนี้บอกว่าเราจะได้ไม้กั้นสีเหลืองหนึ่งอัน ก็ให้เราหยิบมาเตรียมไว้ที่ตัว ตรงกลางตัวกระดานจะมีรูปเส้นไม้กั้นสีต่างๆเฉียงไปเฉียงมา หรืออาจจะมีรูปลูกบอลอยู่ด้วย ก็ให้เอาไม้กั้นสีต่างๆ และลูกบอลมาวางลงไปตามจุดที่กำหนด ด้านล่างสุดของกระดานเล่น ทุกคนจะเห็นว่ามันมีรูปลูกบอลอยู่ นี่ก็คือจุดที่เราต้องการให้ลูกบอลไหลไปลงถึงจะชนะ เตรียมเกมเสร็จแล้วก็เริ่มเล่นได้ โจทย์ที่เขาให้มาถ้าทุกคนลองกดดูมันจะยังไม่ลงไปตามเป้าหมายเป๊ะๆ วิธีเล่นก็คือให้เอาอุปกรณ์ที่เราได้มาอย่างเช่นด่านนี้ได้สีเหลืองมาหนึ่งชิ้น ไปวางกั้นตรงที่คิดว่าจะทำให้ลูกบอลไหลไปลงตรงจุดตามเป้าหมายพอดี วางไม้กั้นเสร็จก็ถึงเวลา test ว่ามันได้ผลจริงไหม ถ้าลูกบอลยังลงไม่ตรงตามจุดเป้าหมายเป๊ะๆ ก็ต้องเปลี่ยนที่วางไม้กั้นของเราใหม่ จนกว่าจะ test แล้วลูกบอลไหลลงไปครบตามจุดที่กำหนดพอดี ถึงจะชนะ แต่ถ้าใครเล่นไม่ผ่านสักทีคิดไม่ออกมาถึงทางตัน ก็ไม่ต้องเศร้าใจไป เพราะแต่ละด่านที่เล่นเขามีเฉลยให้อยู่ที่ด้านหลังของแผ่น ยิ่งเล่นด่านยากขึ้นก็ยิ่งท้าทาย บางอันถึงกับมีโจทย์ตั้งต้นว่าให้ลูกบอลมาหลายลูก แต่ให้ลงไปปลายทางแค่ไม่กี่ลูกก็มี เกมนี้เพลินมากใช้เวลาเล่นไม่นานมีให้เลือกหลายด่านควรค่าแก่การมีติดบ้านสุดๆ ชอบคอนเทนต์บอร์ดเกมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามคู่รักบอร์ดเกม at Dekiandwife